สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Stock Photo Knowledge นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำแฟนเพจชื่อว่า Stock Photo Knowledge เอาไว้ใน Facebook นะครับ แล้วก็ได้เขียนบทความเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์เอาไว้มากมายนะครับ แล้วก็นำบทความเหล่านั้นเนี่ยไปเผยแพร่ในแฟนเพจนะครับ สำหรับที่นี่คืออีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ผมได้จัดทำขึ้นในYouTube นะครับ ซึ่งเป็น Channel ที่มีชื่อว่า Ninetechno Channel นะครับ ในนี้ก็จะรวบรวมความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาชีพออนไลน์อื่นๆ อย่างเช่นบล็อกเกอร์นะครับ หรือแม้กระทั่งความรู้ที่ให้อย่างเช่นการสอน Photoshop หรือแม้กระทั่งสอนคอมพิวเตอร์นะครับในการใช้ Windows 10 นะครับ ก็จะรวมอยู่ใน Ninetechno Channel ด้วย และถ้าคุณได้ติดตาม Ninetechno Channel นะครับ คุณก็จะได้รับความรู้นะครับนำไปประกอบอาชีพ ซึ่งความรู้ต่างๆ เหล่านี้ก็เป็นความรู้ที่นำไปประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการทำออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายภาพออนไลน์ หรือว่าการสร้างรายได้ด้วยบล็อกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่คิดเอาไว้คร่าวๆนะครับในจำนวนหนึ่ง ซึ่งในอนาคตก็จะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ คุณที่ยังไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้คล่องมากนักนะครับ ในระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ ก็จะมีสอนให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะแต่งภาพนะครับด้วยโปรแกรม Photoshop ใน Channel นี้มีให้คุณอย่างแน่นอนครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาดูวิดีโอ EP ที่ 2 กันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์ความช่วยเหลือของ Shutterstock นะครับ เวลาที่เราขายภาพออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราเป็นผู้เริ่มต้นเนี่ย มักมีคำถามใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ย เราก็จะประสบปัญหาคือทำไม่ได้ยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไป ขอความช่วยเหลือได้ที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อดูวิดีโอ EP นี้แล้วเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะ ใช้ศูนย์ความช่วยเหลือเนี่ยในการแก้ไขปัญหาของคุณด้วยตัวเองได้นะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลที่ ช่วยเหลือเราเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ Shutterstock นั้นได้ทำเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านเข้าใจได้ง่ายนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาของเราให้ลุล่วงได้โดยไม่ยากนัก ขั้นตอนวิธีการใช้ศูนย์ความช่วยเหลือนะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยคุณก็เข้าไปใน ส่วนที่ใช้สำหรับส่งภาพนะครับ URL ก็ตามนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเราจะพิมพ์ submit.shutterstock.com ในช่อง address ของเบราว์เซอร์ทางด้านบน แล้วก็กดปุ่ม enter เลยก็ได้นะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็จะใส่ส่วนอื่นๆให้เรา แล้วก็เข้าสู่ หน้าเว็บไซต์ของ Shutterstock ที่ใช้ในการส่งภาพนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ คลิกในช่องที่บอกว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์เข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะมีการเลือกรูปภาพนะครับ อย่างน้อย 3 รูปที่เรามองเห็นนะครับ โดยเขาก็จะมีโจทย์มาว่า รูปที่คุณเห็นเป็นอะไร อย่างเช่นเขาบอกว่าเป็นสะพาน คุณก็คลิกรูปสะพาน 3 รูปนะครับ ก็จะได้เครื่องหมายถูกแบบนี้ แต่ต้องดูดีๆนะครับ เนื่องจากว่าภาพที่เขาให้มานั้นจะไม่ค่อยชัดเจน เนื่องจากว่าเขาจะต้องทดสอบเราว่าเราเป็นคนที่มองเห็นรูปนั้นจริงๆ ไม่ใช่เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกเขียนโปรแกรมมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ หลังจากใส่ทุกอย่างครบเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกที่ปุ่ม Sign in เข้าไปนะครับ ซึ่งก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเข้ามาในพอร์ตของเราแบบนี้นะครับ ให้เลื่อนนะครับลงไปทางด้านล่างสุด เพื่อหาข้อความที่มีชื่อว่า Submission นะครับ Guideline ตรงนี้นะครับ คลิกไปตรง Submission Guideline ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าไปสู่หน้าของศูนย์ความช่วยเหลือของ Shutterstock พอเราเข้ามาในศูนย์ความช่วยเหลือนะครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับสำหรับท่านที่ ต้องการอ่านภาษาอังกฤษนะครับ สามารถคลิกเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้นะครับ ก็เลือกภาษาที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า เราต้องการที่จะอ่านภาษาไทย เราก็เปลี่ยนที่เดิมนั่นแหละครับ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนะฮะ หน้าเว็บตรงนี้นะครับ ข้อความทั้งหมดก็จะเป็นภาษาไทย ซึ่งก็เป็นแบ่งออกเป็นหมวดหมู่แบบนี้ให้เราได้เข้าไปอ่านบทความต่างๆนะครับ ซึ่ง สมมุติว่าถ้าหากว่าเราคือผู้เริ่มต้นจริงๆ อยากจะเรียนรู้เนี่ย เราก็ค่อยๆดูทีละหัวข้อ อย่างเช่น แนวปฏิบัติตามประเภทเนื้อหาเราก็คลิกไปนะครับ หลังจากคลิกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ของบทความต่างๆ มาให้เราได้อ่านแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะอ่านหัวข้ออะไร โดยเริ่มจากคำแนะนำนโยบายและหลักปฏิบัติ สำหรับการตั้งชื่อและคำสำคัญนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเสร็จเรียบร้อย เราก็จะพบกับหน้าเว็บที่มีในลักษณะแบบนี้ เราก็อ่านเลยครับว่า นโยบายหลักปฏิบัติสำหรับการตั้งชื่อแล้วก็คำสำคัญ คำสำคัญก็คือ keyword เนี่ยนะครับ เขามีอะไรบ้าง เราก็เลื่อนๆอ่านดูนะครับ ซึ่งให้ข้อมูลเราเนี่ยค่อนข้างละเอียดมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้ที่จะส่ง ภาพไปขายอย่างถูกต้องแม่นยำเนี่ย เราเข้ามาอ่านส่วนต่างๆต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องเนี่ย การขายภาพออนไลน์จะไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ และเมื่อเราได้อ่านบทความนี้จนเข้าใจแล้วนะครับ เราต้องการที่จะกลับไปอ่านบทความอื่นๆนะครับ เราสามารถคลิกที่ปุ่ม back เป็นลูกศรมุมบนซ้ายมือตรงนี้นะครับ พอคลิกกลับไปเนี่ย เราก็สามารถไปอ่านบทความอื่นๆได้นะครับ พออ่านบทความอื่นๆเสร็จเรียบร้อย สมมุติว่าเราได้อ่านไปจนครบหมดแล้วเนี่ย เราอยากจะไปอ่านบทความเพิ่มเติมนะครับ เราก็ไปคลิกเลือกที่เมนูทางด้านซ้ายได้นะครับ ซึ่งก็จะมีบทความที่เกี่ยวข้องในหมวดหมู่นั้นๆเนี่ยมาให้เราอ่านเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ เรามาดูอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยค้นหาบทความได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะใช้ช่องค้นหาทางด้านบนตรงนี้นะครับโดยใส่ข้อความที่เป็น keyword เข้าไปยกตัวอย่างเช่นผมบอกว่าผมต้องการที่จะส่งภาพข่าวแต่ว่าผมยังส่งไม่เป็นนะครับผมก็พิมพ์ keyword หรือว่าคำสำคัญลงไปตรงนี้ต้องพิจารณาดีๆสักนิดหนึ่งนะครับเลือกคำที่เหมาะสมใส่เข้าไปอย่างเช่นเรามีปัญหาเรื่องอะไรเราก็พิมพ์คำคำนั้นลงไปนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการส่งภาพข่าวผมส่งไม่เป็นผมก็พิมพ์คำว่าส่งภาพข่าวสั้นๆแบบนี้ประมาณ3พยางค์แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับหลังจากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มแว่นขยายตรงนี้นะครับเขาก็จะกรองบทความที่เกี่ยวข้องกับการส่งภาพข่าวมาให้เราได้อ่านทีนี้ต้องบอกว่า บทความต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงประเด็นซะทีเดียวนะครับก็จะมีบทความอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้ามาด้วยเนี่ยเราก็เลือกหานะครับที่จะอ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับเราเท่านั้นนะฮะแล้วเราบอกว่าถ้าหากว่ายังไม่พบเนี่ย สามารถคลิกที่ปุ่มถัดไปได้นะครับซึ่งก็ยังจะมีบทความมาให้เราอ่านได้อีกนะครับแล้วก็เมื่อพบแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเข้าไปคลิกอ่านบทความนั้นๆได้เลยนะฮะและถ้าหากว่าเราต้องการที่จะย้อนกลับนะครับเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้คุ้นๆว่าก่อนหน้านี้จะมีนะครับเราก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มก่อนหน้าได้แล้วก็จะกลับมาหน้าเดิมนะครับซึ่งเราก็จะอ่านบทความที่เราพบได้นะครับตรงนี้คือวิธีการค้นหาบทความนะครับซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหาบทความได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับและต้องการส่ง วิดีโอที่เป็นความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนของคุณที่ขายภาพออนไลน์นะครับฝากกดแชร์ให้ด้วยสุดท้ายนี้นะครับฝากกดติดตาม Ninetechno Channel และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ EP นี้คงลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ